สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อลงลึกกันในเอกสารแบบฝึกหัดเคมีที่ได้มานะคะ เรื่องการทำนายรูปร่างโมเลกุล ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะมันเหมือนเป็นกุญแจอธิบายคุณสมบัติอื่น ๆ ของสารได้เยอะเลย ไอเดียหลักๆ ที่เราจะคุยกันจากเอกสารนี้ก็คือเอ่อการดูเวเลนซ์อิเล็กตรอนของอะตอมกลางใช่ไหมคะ แล้วก็ดูว่ามีอิเล็กตรอนคู่รวมพันธะกี่คู่ คู่โดดเดี่ยวกี่คู่ ซึ่งมันจะบอกรูปร่างได้เลย อืม ไม่ต้องวาดรูปละเอียดเสมอไป โอเคค่ะ ในเอกสารเนี่ยเขาเริ่มที่ พี ซี แอล ไฟว์ Phosphorus Pentachloride อันนี้เป็นยังไงคะ
ครับ พี ซี แอล ไฟว์ ตัวนี้ อะตอมกลางคือฟอสฟอรัส P เนาะอยู่หมู่ ห้า ก็จะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเอ่อห้าตัว
ห้าตัวพอดีเลย
ใช่ครับ พอดีเป๊ะ กับที่จะไปจับกับคลอรีน Cl ห้า อะตอมเลยครับทำให้รอบๆ P เนี่ย มีแต่อิเล็กตรอนที่ใช้สร้างพันธะ หรือที่เราเรียกว่าคู่รวมพันธะเนี่ยห้าคู่ ไม่มีคู่โดดเดี่ยวเหลือเลย
อ๋อ ไม่มีเหลือ
ครับผม มันก็เลยจัดตัวแบบเอ่อให้ห่างกันที่สุด ในรูปทรงที่สมมาตร ก็คือทรงพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมครับ
Trigonal bipyramidal นะคะ
ครับ
แล้วที่บอกว่าพันธะ พี ซี แอล มีขั้ว แต่ทั้งโมเลกุลกับไม่มีขั้ว อันนี้เอ่อมันหักล้างกันยังไงเหรอคะ พอจะนึกภาพออกไหมคะ
อ๋อครับ ลองนึกภาพเหมือนมีแรงดึง ห้า ทิศทาง ที่มันแบบว่าสมดุลกันพอดีเป๊ะเลย ในรูปทรงนี้แรงดึงอิเล็กตรอนจาก P ไป Cl ในแนวระนาบสามเหลี่ยม สาม อัน มันหักล้างกันหมด
อ๋อค่ะ
แล้วก็แรงดึงในแนวแกนบนกับล่างอีก สอง อัน ก็หักล้างกันเองอีก
อ๋อ โอเค
ครับทำให้โดยรวมแล้วเนี่ย สภาพขั้วสุทธิมันเป็นศูนย์ โมเลกุลก็เลยไม่มีขั้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ความสมมาตรนี่สำคัญจริง ๆ งั้นพอมาเป็น พี ซี แอล สาม ที่เอกสารเขาเอามาเทียบกันเลย มันต่างกันตรงไหนคะ จุดนี้น่าสนใจมาก
ใช่ครับ พี ซี แอล สาม นี่ตัว P อะตอมกลางเหมือนเดิม เวเลนซ์อิเล็กตรอน ห้า ตัวเท่าเดิมเลย
ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้มันใช้สร้างพันธะกับ Cl แค่ สาม อะตอม
อ๋อ ใช้ไป สาม
ครับ ก็คือมีคู่รวมพันธะ สาม คู่ แล้วมันเหลืออิเล็กตรอนอีก สอง ตัว หรือ หนึ่ง คู่โดดเดี่ยว ที่ไม่ได้ใช้สร้างพันธะ
อ่า มีคู่โดดเดี่ยวแล้ว
ครับผม รวมแล้วรอบ P ก็เลยมีกลุ่มอิเล็กตรอนทั้งหมด สี่ กลุ่ม คือ สาม คู่รวมพันธะ บวกกับอีก หนึ่ง คู่โดดเดี่ยว ทีนี้ถ้าดูแค่การจัดเรียงของกลุ่มอิเล็กตรอนทั้งหมด สี่ กลุ่มเนี่ย มันจะเป็นทรงสี่หน้าหรือเตตราฮีโดร
ค่ะ ทรงสี่หน้า
แต่ว่าไอ้เจ้าคู่โดดเดี่ยวนี่แหละครับ มันมีตัวตนนะ แต่มันไม่มีอะตอมอยู่ตรงนั้น รูปร่างโมเลกุลจริง ๆ ที่เราเห็นเฉพาะตำแหน่งอะตอมเนี่ย มันเลยเหมือนถูกกดลงมา กลายเป็นรูปพีระมิดฐานสามเหลี่ยมครับ
อ๋อ ไม่ใช่ทรงสี่หน้าแล้วกลายเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม Trigonal Pyramidal
ใช่ครับ ซึ่งรูปทรงนี้มันไม่สมมาตรแล้ว ดังนั้นทั้งพันธะ พี ซี แอล และตัวโมเลกุล พี ซี แอล สาม เอง ก็เลยมีขั้วทั้งคู่เลยครับ
โห แค่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวคู่เดียวเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ ทั้งรูปร่าง ทั้งสภาพขั้ว แล้วตัวอย่างถัดไปที่เอกสารยกมานี่สิคะ สารประกอบของซีนอน เอ็กซ์ อี เอฟ สอง กับ เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ อันนี้แปลกใจมาก ปกติซีนอนนี่แก๊สมีสกุลไม่น่าทำปฏิกิริยานี่คะ
นั่นสิครับ เป็นตัวอย่างที่แบบว่าคลาสสิกเลยนะที่เอกสารเลือกมา คือเรามักจะท่องว่าหมู่ แปด เฉื่อย แต่จริง ๆ มันก็มีข้อยกเว้น อย่าง ซี อี เอฟ ทู เนี่ย อะตอมกลาง C E หมู่ แปด มีเวเลนซ์อิเล็กตรอน แปด ตัว
แปด ตัว
ใช้ไป สอง ตัว จับกับฟลูออรีน F
เหลือตั้ง หก ตัวแน่
ใช่ครับ เหลือ หก ตัวก็คือ สาม คู่โดดเดี่ยว
โอ้โห เยอะมาก
สาม คู่โดดเดี่ยวเลยเหรอคะ
ครับ รวมแล้วก็จะมี สอง คู่รวมพันธะกับอีก สาม คู่โดดเดี่ยว เป็น ห้า กลุ่มอิเล็กตรอนรอบ ซี อี
ห้า กลุ่มก็ต้องเป็นเอ่อ trigonal bipyramidal เหมือน พี ซี แอล ไฟว์ สิคะ
ใช่ครับ รูปทรงกลุ่มอิเล็กตรอนเป็น trigonal bipyramidal เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ทีนี้ไอ้เจ้า สาม คู่โดดเดี่ยวเนี่ย มันจะฉลาดนิดหนึ่ง มันจะไปอยู่ในตำแหน่งที่เอ่อห่างกันมากที่สุด คือในระนาบสามเหลี่ยมตรงกลาง เพื่อลดแรงผลักกัน
อ๋อ คู่โดดเดี่ยวไปอยู่ตรงกลางหมดเลย
ครับผมทำให้เหลืออะตอม F สอง ตัวอยู่ในแนวแกนบนกับล่าง ตรงข้ามกันพอดีเป๊ะ รูปร่างโมเลกุลที่เห็นเฉพาะอะตอม เลยกลายเป็นเส้นตรงหรือ linear ครับ
โอ้กลายเป็นเส้นตรงไปเลย แล้วแบบนี้มีขั้วไหมคะ รูปทรงนี้สมมาตรมากครับ แรงดึงมันหักล้างกันหมด โมเลกุลก็เลยไม่มีขั้ว
ไม่มีขั้วอีกแล้ว น่าสนใจจัง แล้ว เอ็กซ์ อี เอฟ โฟร์ ล่ะคะ
คล้ายๆกันครับ เอ็กซ์ อี เอฟ โฟร์ เนี่ย X E ใช้ สี่ อิเล็กตรอนจับกับ F สี่ อะตอม
ค่ะ ก็เหลืออีก สี่ ตัว
ครับผม เหลือ สี่ ตัวก็คือ สอง คู่โดดเดี่ยว รอบ X E ก็จะมี สี่ คู่รวมพันธะ กับ สอง คู่โดดเดี่ยว รวมเป็น หก กลุ่มอิเล็กตรอน
หก กลุ่ม รูปทรงกลุ่มอิเล็กตรอนก็ต้องเป็นทรงแปดหน้า octahedral ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ octahedral ทีนี้ สอง คู่โดดเดี่ยวมันก็จะไปอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันข้ามกันมากที่สุด คือบนกับล่างของทรงแปดหน้า
อ๋อ บนล่าง
ครับทำให้ สี่ อะตอมของ F เนี่ยมันมาเรียงตัวอยู่ในระนาบเดียวกันตรงกลาง เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบนราบหรือ square planar
สี่เหลี่ยมแบนราบ สวยเลยนะคะเนี่ย
ครับผม รูปทรงนี้ก็สมมาตรอีกแล้วทำให้โมเลกุล เอ็กซ์ อี เอฟ โฟร์ ไม่มีขั้วเช่นกันครับ
โห คู่โดดเดี่ยวนี่มีผลกับการจัดตำแหน่งจริง ๆ นะคะเนี่ย แล้วอีก สอง ตัวอย่างในเอกสารล่ะคะ เอส เอฟ โฟร์ กับ ไอ เอฟ ทรี หน้าตาดูแปลก ๆ นะคะ
ครับผม มาดู เอส เอฟ โฟร์ Sulfur Tetrafluoride กันก่อน S Sulfur อยู่หมู่ หก ก็มี หก valence electron
ค่ะ ใช้ไป สี่ จับกับ F
ครับ เหลือ สอง ตัวก็คือ หนึ่ง คู่โดดเดี่ยว รอบ S ก็จะมี สี่ คู่รวมพันธะกับ หนึ่ง คู่โดดเดี่ยว รวมเป็น ห้า กลุ่ม
ห้า กลุ่มอีกแล้ว ก็ เอ่อ trigonal bipyramidal
ใช่ครับ รูปทรงกลุ่มอิเล็กตรอนเป็น trigonal bipyramidal แต่พอมี หนึ่ง คู่โดดเดี่ยวเนี่ย มันจะไปแทนที่ตำแหน่งหนึ่งในแนวระนาบสามเหลี่ยม
ค่ะ
ทำให้รูปร่างโมเลกุลที่เห็นเฉพาะอะตอม มันออกมาเหมือนเอ่อไม้กระดกนะครับ เขาเลยเรียกว่าทรงกระดาน หก หรือซีซอล
ทรงกระดาน หก ชื่อน่ารักดีค่ะ แล้วอันนี้มีขั้วไหมคะ
อันนี้ไม่สมมาตรแล้วครับ มีขั้วแน่นอน
โอเคค่ะ แล้วตัวสุดท้าย ไอ เอฟ ทรี ไอโอดีนไทรฟลูออไรด์
ครับ ไอ เอฟ ทรี นี่ I ไอโอดีนอยู่หมู่ เจ็ด มี เจ็ด เวเลนซ์อิเล็กตรอน
ค่ะ ใช้ไป สาม จับกับ F
ครับ เหลือ สี่ ตัวก็คือ สอง คู่โดดเดี่ยว รอบ I ก็จะมี สาม คู่รวมพันธะกับ สอง คู่โดดเดี่ยว รวมเป็น ห้า กลุ่มอีกแล้ว
ห้า กลุ่ม รูปทรงกลุ่มอิเล็กตรอนก็ยังเป็น trigonal bipyramidal
ใช่ครับ ทีนี้ สอง คู่โดดเดี่ยวมันก็จะไปอยู่ในแนวระนาบเหมือนเดิม เพื่อลดแรงผลักกัน
อ๋อ ไปอยู่ในแนวระนาบสองตำแหน่งเลย
ครับทำให้ สาม อะตอมของ F ที่เหลือมันเรียงตัวกันเป็นรูปตัว T หรือ T-shape ครับ
รูปตัว T อันนี้ก็คงไม่สมมาตรมีขั้วอีกแน่ ๆ เลย
ถูกต้องครับ ไม่สมมาตรและมีขั้วเช่นกัน จะเห็นเลยนะครับว่าไอ้เจ้าคู่โดดเดี่ยวนี่แหละ เป็นตัวกำหนดรูปร่างสุดท้ายกับสภาพขั้วได้เยอะมากๆ
ชัดเจนมากเลยค่ะ จากที่เราคุยกันในเอกสารวันนี้ สรุปได้เลยว่าหัวใจสำคัญคือการนับกลุ่มอิเล็กตรอนรอบอะตอมกลางเนอะแล้วก็แยกว่าเป็นคู่รวมพันธะกี่คู่ คู่โดดเดี่ยวกี่คู่ แล้วก็ดูว่ามันจัดตัวกันยังไงให้ผลักกันน้อยที่สุด ซึ่งก็จะบอกรูปทรงเรขาคณิตสุดท้ายได้ค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียว
ถูกต้องเลยครับ แล้วมันไม่ใช่แค่รู้รูปร่างเฉยๆนะครับ พอเรารู้รูปร่างปุ๊บเนี่ย เราก็จะทำนายสมบัติสำคัญอย่างสภาพขั้วของโมเลกุลได้ ซึ่งสภาพขั้วนี่แหละครับ มันจะส่งผลต่อไปอีกเยอะเลย ทั้งแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล จุดเดือดจุดหลอมเหลว การละลาย
อืม จริงด้วยค่ะ
ครับ ลองเก็บไปคิดต่อกันเล่น ๆ ก็ได้นะครับว่า นอกเหนือจากสภาพขั้วแล้วเนี่ย รูปร่างของโมเลกุล มันน่าจะส่งผลต่อคุณสมบัติอะไรของสารได้อีกบ้างนะ